คืออะไร
เข้าบ้านเลยวะ
เมื่อวานน่ะเหรอ
อ๋อในโรงพยาบาลมีในโรงพยาบาลมี
ไม่เมื่อวานผมยิงแตกไปก็มันของมันหายผมยังงงอยู่เลย
โรงพยาบาล2ตัว3ตัวรถโรงพยาบาล
อะไรนะ
ก็เวท
อยู่รถโรงพยาบาลตัวหนึ่ง
อ้าวแล้วเกี่ยวอะไรอ่ะ
รถหน้าไฟตัวหนึ่ง
ดับเพลิง
แล้วก็ในโรงพยาบาลตัวหนึ่ง
มันเกี่ยวอะไรกับ VS พี่กาลินก็คนเล่นเหมือนกันยิงแตกก็ต้องได้ป่าวะ
ยิงไม่ได้
เดี๋ยวผมยืนในตรงนี้ดีกว่า
มึงโดนโป
ตรงสาลาย
ดูดหรืออะไรกูจะไปรู้ล่ะ
เฮ้ยตรงต้นไม้เล็กมีตัวป่ะพี่
เมื่อวานกูไม่ได้เล่นครับน้อง
อย่าปากซิ่งอย่าปากซิ่ง
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้เล่นเลยครับไม่เล่นครับไม่เล่นเลยครับมีคลิปอยู่ครับ
5ตัวเฮ้ยโถมแล้วหมดเลย
ไม่ไหวหรอก
มึงอย่าปากซิ่งไอ้ควายเฮียเล่นเส้นเล่นสายกูไม่ชอบหรอกไอ้เฮียสะถุน
ไม่เดี๋ยวยิงให้พี่ตั้ม
กูด่าแล้วไอ้เฮีย
จะขึ้นแล้วตัวหนึ่ง
ตัวเปล่าลงมาเดี๋ยวยิงให้
ไม่เห็นพี่
โอ้ย
มันขึ้นฝั่งนู้นอ่ะมันไม่ขึ้นฝั่งนี้
มันไม่เก็บหัวตัวเลยอ่ะไอ้เหี้ยพี่ตั้มเอาพวกสกาลงมานะพี่เดี๋ยวยิงมันให้
กูเอามาสะดามากูจะชาร์จ
มันจะชาร์จมึงมันจะชาร์จมึงกำลังกระโดด
ใครพูดวะ
ไม่มีอะไรให้มัน
พี่เจไม่มีอะไรใช่ไหมฟังผมจะเล่าให้ฟัง มันบอกว่า VS ที่ยิงแตกครับที่ไม่ได้ไปอ่ะเพราะเป็น VS พี่กาลิน
แล้ว
ไม่เกี่ยวอะไร
กูก็บอกอยู่แล้วไม่เกี่ยวอะไรแล้วบอกเกี่ยวอะไรก็ไม่รู้ครับผมเพิ่งมาเล่นวันนี้นั่นมันของเมื่อวานมันบอกเงี้ย
ก็บอกแล้วไม่ได้อะไรหรอก
กูว่าเลิกเล่นเถอะไอ้เหี้ยเอาจริง
หาพูดไอ้เวรอะไร
เอาก็จริงแม่งสะทุนอย่างเงี้ยเซิร์ฟอะห่วยเหี้ย
เฮ้ยทำไมเราไม่อัดคลิปไว้เมื่อกี้
อัดไอ้ตั้มอัดอยู่ไม่ต้องห่วง
ก็ลงดิ
เก็บไว้
ฮัลโหลครับไม่คือคนชื่อการินเอาสไนลงแตกแล้วคือคนอื่นไม่มีสิทธิ์เก็บ
ตรงไหนวะ
งง
ไปเกิดตรงไหนวะ
จริงครับคนอื่นต้องห้ามได้ของ
ฮะพี่
ไปเกิดตรงไหน
เดี๋ยวไลน์ให้ดู
ก็คือเพื่อน
เอาไปเลย
เอาไปส่ง
โพสต์เอาให้
เบาก่อนเบาก่อนเบาก่อน
โพสต์ไม่ได้
อยู่ล่างนะ
ไปมันไม่อนุมัติ
มาหาผมได้ปะให้มาแอบอะไรอย่างเงี้ย
อะไรที่มันให้มันเสียอัพลง YouTube แล้วก็เอาลิงก์ส่งให้การินจบ
เพื่อสนิทอะไรมันมีคลิปดูคลิปมั่งค่อยพูด
มันไหนคลิปอะครับ
มึงอนุมัติโพสในกลุ่มดิร้องไหนคลิปอะไม่อนุมัติโพสแล้วจะให้ดูยังไงอะ
ไหนไอดี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปลง YouTube
โคตรเอ๋อเลยว่ะ
เดี๋ยวไปลง YouTube ครับไม่เป็นไรครับ
คุณแม่กูแบน
เกิดไหนวะนะ
โอ้ยเฮียเบื่อเส้นเบื่อสายวะกูพูดจริงไอ้เฮียเป็นแอดก็อยู่แอดดิเออกูงงว่ะ
แคมโพสเหรอฝั่งแคมโพสว่ะ
กูจะมาเล่นเกมไอ้เฮียไม่ใช่มาขิงใส่กันคนนู้นคนนี้อะไรกูงง ลงมาเล่นเซิร์ฟก็เป็นผู้เล่นดิเป็นแอดก็คือแอดดิเออ
ลงไม่ได้นะ
แต่กูไม่ใช่แอด
ไอ้เหี้ย
บอกแล้วกูเป็นแอด
ดูการลินนี่การลินเอาของลงมาเล่นมันยังเสียเลยมันยังยอมเสียเลย
มึงอายุเท่า
กูฟังเก็บเสียงไงครับน้องเหมือนเด็กน้อยเนี่ย
โอ้ประสาทแดก
เอ้ยกูจะไปคุยกับ
พูดไม่หยุดไงพูดไม่หยุด
ประเด็น VS เมื่อวาน ขอกูไปดีๆเถอะ
พูดไม่หยุดไงน้องมึงพูดอีกกูยิง
มึงยิงมาเหอะ กูไม่มีอะไรหรอกมึงยิงมาเลย
เออโคตรเอ๋อเลยไอ้เหี้ยเล่นโอ้โหเล่นอย่างงี้ก็จบแล้วถ้ามันเล่นอย่างงี้ก็จบแล้ว
กูอ่ะนอน
แล้วเวลาเล่นโปรไม่แบนปัญญาอ่อน
เออไม่เปิดเซิร์ฟเล่นกันอันนี้เลยวะเดี๋ยวกูซัดเลย
เสียแล้วดึงปืนคืน บ้าเปล่าวะ
โอ้ยเหี้ยทุกเม็ดไม่ตาย
เออนี่ยอมรับเลย จบนะ
ทุกเม็ดไม่ตายพี่
เออเดี๋ยวกูใส่ให้มา
มันอยู่ข้างล่างตรงหินที่พี่ตายอ่ะพี่ตั้ม
ดูไลฟ์กูดูไลฟ์กูแค่นั้นแหละว่ากูจะรูดมันแตกไหมแค่นั้นแหละ
มันคือผมใส่มันทุกเม็ดเลยนะ
เออกูอยู่ high ground กว่ามันอะมาดิ
อย่างนี้ไม่ต้องไปคุยเหี้ยอะไรแล้วประจานอย่างเดียวพอ ไม่ต้องไปคุยเหี้ยอะไรแล้วมันจบละ
ไอ้เหี้ย
มันพูดมาแค่นี้ก็จบละ
คือยังไงเออจริงมีคลิปก็เอาลงเลยเหี้ยจริงแล้วถ้ามันจะทำ
เอาดิเดี๋ยวดิมันลงโลกกี่อันนะมึงดูดิ
โอ้น้องยิงให้มันโดนหน่อยเถอะ
เขาเล็กบ้าไทโลเป็นร้อยไอ้เหี้ย
หาอ้างพูดนะ
ไม่ต้องเรียกกูน้องสะถุนไอ้เหี้ยไป
มันตายอ่ะพี่ตั้ม
ไม่ตายไม่ตาย
พี่ล่างเข่าพี่มีไอ้ตีนพี่เลย
ผมไปช่วยพี่ตั้ม
แล้วมันไปเกี่ยวเหี้ยอะไรกับ VS การินปัญญาอ่อน
เฮ้ยมึงลอง
เอามาเล่น
เอาลงมาเล่นน่ะ
ลองพูดดิมันเกี่ยวอะไรกับการินวะกูงง
พี่หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าตั้มหลังเข้าต้นไม้อะไรต้นไม้
เงี้ยเหรออ๋อต้นพุ่มมาเหรอ
ใช่
ดูอยู่เช็คอยู่ไม่มียังไม่เห็นไม่เจอ
มีมันนอนอยู่เนี่ยจะยิงนี่แล้ว
ไม่ผมกำลังไปช่วยพี่ตั้มรอ
วิ่งไปโง่
ลองให้ไอเห็นไปโพสต์อ่ะ
กูไปละ
มีคลิปอยู่ใช่ไหม
นี่แล้วยิงนี่แล้ว
นั่นแหละแล้วเอาไปให้การินโดยตรงการินโดยตรงอะ
ผมไม่เห็นพี่ผมไม่เห็น
เฮ้ยผมเห็นพี่ตั้มแป๊บนึงเดี๋ยวยิงให้
เราเคลียร์ของตรงนี้ได้มันยิงแล้วไม่เก็บเลยมันเล่นแบบว่า คือของไม่มีค่า
อืม
มันโลกมากมันโลกมากมันตายพี่ตั้มมันอยู่ไหนอีกตัวนึงอ่ะ
มันไปแล้วไปไกลแล้วน้อง
หลังมีอีกพี่หลังมี
กูอย่างนี้เติมไม่ค่อยน่าเล่นแล้ววะเล่นเอามันๆก็พอแล้วไอ้เหี้ยดูทรงละ
เล่นเอาเฮียอะไรไม่ได้แล้วพี่
อืม
เกาะหัวตัวมันไม่เก็บ
พูดที่พูดเฮียอะไรไว้กูอัดคลิปนะแต่ละคำออกมาจากปากอะฟังไอ้คิดมั่งไอ้เวนเฮีย
จริงไอ้เหี้ยก่อนจะพูดอะหัดคิดก่อนไอ้สัตว์โตแล้วไอ้เหี้ยไม่ใช่ควายเหมือนเด็กน้อยไอ้สัตว์
โอ้ยสนายยิง
เมื่อเดนวีเดนไม่จบมาลากมาวันนี้เลยวะ
เก็บไป
กูยัง
มันไม่ใช่ของมันไม่ใช่ของถูกๆอ่ะ
อืมทนายมันยังมีราคาอยู่ไง
มันไม่ใช่ว่าใครใครก็เจอได้อ่ะ
อืม
โอ้โหเหี้ยกูเจอฮันนี่
มันเอามากล้าเอามาเล่นแต่ไม่กล้ายอมรับว่า
เฮ้ยมาขนของกันหน่อยดิเร็วเพื่อน
เออจริง
ไม่มีกระเป๋าอะ
มาขนของกันหน่อยดิไป
มีผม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 มีเอาเกาะเหล็กอย่างเดียวอันนี้ไม่สน
เกาะน่ะลอยเต็มไปหมดเลยเกิดมาอีกตัวนึงไอ้น้อง
ไหนพี่ตั้ม
นู่นน่ะไอ้โล้นน่ะเกิดมาตรงที่มึงเกิดเลย
แล้วไอ้ Survivor Kill นี่ไปไหนแล้วพี่
มันนอนเก็บของไว้ไอ้โล้นน่ะไอ้โล้นเข้าต้นพุ่มนะเฮ้ยเพื่อนใครอยู่อ่ะมีปืนไหม
ไม่มี
ไม่มีวิ่งมาเก็บก่อน มายิงมายิงมามาลงมาลงมาระวังสไลด์ระวังตกเขากดนั่งไว้ วิ่งมาเอากูละ เดี๋ยวเราทำให้ สวยสวยสวยเก็บของแล้วออกเลย
พี่ตั้มพี่ตั้ม
อะไร
มีกระเป๋าไหมมีกระเป๋าไหมทิ้งไว้
ไม่มีพี่ไม่มี
กระเป๋าไว้ทิ้งไว้
ไอ้ Survivor Kill ดิไปไล่เฮียมันน่าจะอิ่มมากอะดูทรงอะ
มันไม่เก็บของ
มันไม่เก็บหรอก
ถ้ามันเก็บมันเก็บไปแล้ว
ไม่มีค่า
มึงลองดูก่อนถ้ามันเก็บมันเก็บแล้วมันทิ้งไว้เรี่ยราดเลยจริง
ไม่เห็นมีของสักอันเลยเฮีย
ๆไอ้เหี้ยอยู่ที่กูนี่
กูยังจบเลย <laughs> พูดมาอย่างนี้จบแล้ว
เอาอัพลง YouTube แล้วส่งให้การินฟัง
แต่นายพี่การินเขาว่าอย่างงี้
เออ
ยอมรับเต็มปาก
ไม่แล้วกูไม่ได้พูดยังไม่ได้พูดอะไรเนี่ยพี่อยู่ดีแม่งพูดมาเฉยเลยกาลิน
ใช่เหรอ
มันข้างอะไรขนาดนั้นวะกูถามจริงเถอะ
อ้าง อะ แล้วไงไอ้เหี้ยการินมันเอามาเล่นมันยังยอมเสียเลยตกก็คือตก
จริงไอ้การินตกคือตก
ของมันมีราคาไงมันโอ้ แล้วเธอทำแบบเนี้ย
เด็กข้าง
การินแต่ไม่กล้าเสีย
แม่งเด็กข้างไข่เด็กข้างไข่เชื่อผมดิมันพูดอย่างนั้นไอ้เหี้ย
ผมว่าเด็กติดตามการินเท่านั้นนะผมว่า ถ้าปากเนี้ยเป็นอะไรไม่ได้มากกว่านั้นหรอกเลยอะ
และเสือกยอมรับเฉย
กูไม่ได้เหี้ยอะไรเลยจริงๆป่วย
ไปแบ่งเดี๋ยวไปแบ่งเซิร์ฟไปกิน
กูร้ายปากไม่แข็งนะ
เฮ้ยเหี้ย
แล้วมึงไปถามมันเหรอไอ้ตั้ม
อะไรถามอะไรนะ
ถามมัน